มันมีอะไรที่เราโดนว่าบ่อยสุดครับ
เกาะผัวกินอยากรวยทางลัด
อ่าเกาะผัวเกณฑ์
เป็นเด็กเสี่ยไปแย่งผัวเข้ามาเป็นเมียน้อย
นะ อ๋อ
เจอหมดเลย
เป็นคอมโบ
ใช่ค่ะ เป็นชุดเลย
สูตรคอมโบ
ใช่ค่ะ
เอาเราทำยังไง
แรก ๆ ก็อาจจะรู้สึก fail ตอนที่อยู่กันแรก
ครับ
ๆ รู้สึกแบบ รู้สึกตัดพ้อว่าแล้วว่าเราไม่เหมาะสมจริง ๆ หรือเปล่า หนูก็เลยเดินไปถามเขาว่า คุณเลือกหนูเพราะอะไร
เลือกเพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าชีวิตผมผ่านคนรวย คนสวยมาเยอะ แต่ผมอยากได้คนที่จริงใจและกตัญญูที่ผมเลือกคุณ เพราะว่าคุณอะ เป็นคนดี เป็นลูกกตัญญูดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี แล้วเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์หนูว่า เธอนี่มันฉลาดเลือกเนาะเลือกคนที่แก่ๆโง่ๆไปเป็นผัวเพื่อที่จะดูดเงินเขา หนูอยากจะบอกเขาคำหนึ่งว่า คนรวยไม่โง่
อืม
คนโง่ไม่รวย แต่เราไม่ได้บอกว่าคนจนโง่เราต้องบอกก่อนนะ แต่เราแค่อยากจะบอกว่า คนที่เขาเดินมาไกลขนาดนี้การที่เขาจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งอะแสดงว่าเขาต้องรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีดีอะไรเขาถึงเลือก
ครับครับ อืม
การที่เราจะเป็นเด็กป๋าสวยอย่างเดียวไม่ได้
โอนแทนความรักเบอร์แทนความคิดถึง เงินคือคาถา